กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มคอมเมนต์โพสต์ใน Facebook กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เอาวันนี้ก็จะเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มคอมเมนต์ค่ะ บริการตรงนี้ค่ะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้เนาะที่ต้องการได้เลยนะ ก็ลองอ่านดูค่ะหรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันที่ 3 ตรงนี้ก็ได้นะคะ แบบกำหนดเองของคนไทยที่ดีที่สุดนะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะคะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเราค่ะ เปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลยนะคะ โพสต์เราต้องเป็นโพสต์สาธารณะด้วยนะ และคลิกที่แชร์โพสต์ตรงนี้ค่ะ คัดลอกลิงก์มาเลยนะคะ แล้วก็นำมาใส่แท็บเลยนะ แล้วก็มาใส่หนึ่งบรรทัดต่อ1คอมเมนต์ตรงนี้เนาะค่ะ แล้วก็ไปใส่คอมเมนต์มาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะคำว่าแมวน่ารักจังเนาะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดนะคะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้ค่ะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ คอมเมนต์ของเราค่ะที่เมนต์กันว่าแมวน่ารักจังเนาะ ก็ขึ้นมาทั้งหมด 10 คอมเมนต์ที่เราเมนต์กันไปเลยนะ